สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Jubchay Channel เนาะ ก็หายหน้าหายตากันไปพักหนึ่งเนาะก็ เราปล่อยคลิปทำคลิปอยู่อะไรอย่างงี้นะคะโอ้ถ้าทุกคนนะดูคอนเทนต์แล้วชอบกันก็อืม ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ Jubchay Channel หน่อยนะ เออจะได้แบบมีกำลังใจทำคลิปต่อปงต่อไปเม้นอะไรไปก็ได้ขำๆตลกๆก็ได้จอยๆ เออ นะ ว่าไปก็สำหรับวันนี้วันนี้เราก็จะเปลี่ยนเกมนิดนึงเราก็จะแบบ กลับมาเล่น MOBA แต่ไม่ใช่ MOBA สามเลนเป็น MOBA สองเลนนั่นก็คือ Pokemon Unite ค่ะ อ่าเนาะสำหรับเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เคยเล่น account หายแรงมากว่า account หายอยู่ดีก็ต้องมานั่งเล่นใหม่ไม่หมดเลยงงตัวที่มีอยู่ก็คือไม่มีแล้วหายไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้ สำหรับตัวละครที่เราจะเล่นกันในวันนี้ก็ไม่ใช่ตัวละครแบบ เออที่อันโนนเนาะก็สำหรับโลกโปเกมอนก็เป็น feel แบบ mage สาวอีกแล้ว mage อีกแล้ว เออมันไม่แต่ในเกมนี้เขาไม่ได้ใช้คำว่า mage เพราะเขาใช้แบบสายต่อสู้โอ้ เป็น fighter หญิงวัดสั้น เออนะคะแต่จริงๆมันก็เหมือน mage แหละ อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงตัวที่เราจะเล่นวันนี้ก็คือ ซาไนค่ะ เนาะสำหรับซาไนก็เป็น โปเกมอน หญิงสาว <laughs> ไม่รู้ว่าตอนเล่นเกมโปเกมอนก็คือจับซาไนตัวไหนก็เป็นตัวผู้ <laughs> ตัวผู้ชายหมดงงโอเค ไปไม่พูดพร่ำทำเพลงหยุดเพ้อเจ้อกันสักพักไปเริ่มเลย อันเริ่มเกมละเข้ามานะคะก็ไปเลนล่างเพราะว่า มีคนไปเลนบนแล้วสองคนแต่เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอีอีไฟมันไปกลางอ่ะทำไมมันไปฟาร์มอ่ะ ทำ อะไรวะ อืมเกมนี้ก็จะแปลกๆนะคะเพราะว่าแบบ เออเหมือนฉันอยากเล่นฉันก็จะเล่นนะ อืม feel feel นั้น อืมก็ไม่เข้าใจว่าแอปโซแอปโซทำไมแอปโซถึงต้องมาอยู่กับฉันทั้งที่แอปโซมันเป็นตัว speed เออเลิศ อ่ะอีดอกไม้ โดนโดนลุมไปได้ไหม เลิศ เปิดคิวโอ้โหโอ้โห ไป นี่นี่ก้อนเดี๋ยวแอปแอปโซไปเลยไปหวันเลย โซสู่ขีดในวันที่ดื้อนะคะคลิกไปก่อน เฮ้ยน่าจะหมด คือแบบ เอาจริงๆว่าจริงๆอ่ะ อะอย่างที่บอกอะว่า อีสายสมดุลอย่าง ลิซาดอนอ่ะมันควรมาอยู่กับฉันปะ ตูหูสองสามตัวสามตัวอีนี่มาทำอะไร มาทำอะไรในบ้านฉันออกไป นี่แน่นี่แน่นี่แน่แอปโซไปอีกแล้วโอ้ยโอ้ย
อีเปียว มาอีกแล้วเหรอ
โอ้โหโอ้โหไม่ไหวแล้วค่ะไม่อืม
โอ้ยเจ็บ
นวลคิดไปเลย อ่ะเกิดใหม่ก็ลองกลับลงไปเลนเดิมก่อน อะไรอ่ะ นั่นแหละ เออเนาะไป ถือว่าเขาอยากเล่นก็เล่นเล่นกันเกมก็คือเกม อ่ะเก็บ เก็บตรงเก็บแต้มเก็บวงเก็บเวลอุ้ยมันกลายร่างไปร่างสองแล้วว่า มาฉันก็กลายร่างแล้ว เออคินเลียมา ไซโคช็อกมันมันเลิศ คือแบบ มันหน่วนจริงๆนะท่านเนี่ย ว่าไม่ได้ อูอูอูอีนั่นก็กลายร่างแล้วเหมือนกันนี่นี่นี่แน่ คือมันมันลดเยอะมากอะจริงๆอืม อ่ะจะเอากันข้างใน ในบ้านเขาเลยเหรอคะงั้นขอดังไปก่อน เออตอนนี้ ฉันก็ยังคงอยู่กับแอปโซ แอปโซคนดีคนเดิมที่ ที่เขาต่อสู้แบบ ไม่เว้นวรรคพักผ่อนแม้แต่ในบ้านก็ไม่กลัวแล้วก็ขีดไปอีกแล้ว ขีด <laughs> เสียงถอนหายใจเมื่อกี้น่าจะเป็น สิ่งบ่งบอกความรู้สึกได้อย่างดีนะคะ อ่ะไปไปไปไม่พูดพร่ำทำเพลงขอดังก่อน เชิดดังได้เข้าใจไหมอ่ะ มูนฟอนมาแล้วก็ยืนเอ่อไปค่ะนี่แน่ โอ้ยตีวนไป อืม คือจะพูดว่าไงอ่ะ อ่ะ ไปไหนต่อเออไปเก็บ E ตัวนี้ต่อโอ้เลือกมาเล่นอะไรนะ แมปเลควาซ่านะ แมปที่เล่นมาก็เป็นเลควาซ่า จะ จอยๆอยู่แบบ feel รีโมทสเตเดียมนานเกินจน feel เบื่ออะไรอย่างงี้โอ้ยอีนี้ก็หมุนติ้วอยู่ได้ ก็ดังโชว์ไปเลยค่ะ อีเนี่ยเอาเอาลิซ่า ลิซ่าอะไรวะลิซาโด ใช่ปะวะจำชื่อโปเกมอนไม่ได้ โอ้ยอีนี่ก็อื้อ อะไรกันนักกันหนาก็ดังโชว์ต่อไปเลยนี่ค่ะเอา มูนฟอร์สไม่โดน ไม่เป็นไรนี่ค่ะใส่โคช็อกเอามันให้ได้เอามันให้ได้เอามันให้โดน เออนางดังได้ลดสิบเอ็ด ยั่วเอฟี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยสามตัว นี่ฉันก็กลายร่างแล้วถามว่าเชิดไหมก็คือเชิดไม่สนใจ สนใจเลยแล้ว นี่ในอันติมาแล้ว หืมกดอันติไปอ้าวไม่โดนค่ะ
ไม่ชอบชะนี
ไม่นะ
ไปคุยกับลากมะม่วง โอ้โหยโดนอะไรดูไม่ทัน
คือดูไปดูมาฟังไปฟังมาคือไม่รู้เลยว่าสรุปฉันฉันเป็นตัวร้ายที่โดนตีหรือว่าฉันเป็นตัวดีที่กำลังฆ่าตัวร้ายงงไปหมด อ่ะล่องลอยไปในเมื่อข้างล่างดังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปดังข้างบน ซีซีไปเออกินผลไม้นี้มันเดินเร็วฉันชอบแต่ต่อยมาแล้วค่ะ กาเบียดเกาะกาเป็นอีนกนี่อีกแล้วนะ อุ้ยอุ้ยมามาแล้วมาแล้วในบ้านเลย นี่แน่นี่แน่นอนเป็นหนึ่ง เอาเอาเอาขโมยผลไม้เหรอคะอุ้ยไม่โดนไม่โดน เออเออโอ๊ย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 ติดกำแพงเวอร์ เออ กลับมาสิอืมหลดหลดหลด ตายไปค่ะสู่จิตในวันที่ดื้อ นี่แน่ อุ้ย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 ไม่โดนอ่ะไม่ตายโอ๊ยเอซี่ หักกระเด็นเลย และนางนี่นะ ไปไปสู่จิตไปไปอีกตัวหนึ่งสวยๆยั่วๆเนี่ยแหละ fighter สาวบวก mage สาวโอ้โหเขาอะไรกันมารุมมาตุ้ม อะไรกันเนี่ยเออ ulti โดน ulti ฉันไปหน่อยค่ะ ไปอีกทีเยนก นกอยู่ข้างพี่ตานะคะไปไกลๆค่ะเพราะพี่ตาไม่ได้อยู่ข้างพี่ค่ะ เลิศ ไปอีกอืมยั่ว ไป ไปตี ตอนนี้มันชื่ออะไรนะไม่ตอนนี้มันมาจากภาคใหม่ปะจำชื่อไม่ได้โอ๊ยโอ๊ยเอซี่มาทำอะไร ไม่โดนสักทีไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่รู้อะไร เออโดนเข้าไป ยิงมาอุ้ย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 เจ็บ อืมอืมเออเออปล่อยเขาตีไปอุ้ยกาเบียดกาเบียดมันตีอยู่วะ โอ๊ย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 มาเล่นฉันแล้วค่ะช่วยด้วย สู่ขิดเลย เนาะสำหรับ อุ้ยแต่ว่าไม่ได้ทีมเราได้ เรจิเอเรคี อ่านชื่อต้องอ่านชื่อเอาอ่ะจริงๆนะเพราะแบบ โปเกมอนบางตัว คือเราเราชินกับโปเกมอนในภาคเก่าๆอ่ะเนาะแต่พอมันมีภาคใหม่ๆมาเราก็ไม่ได้แบบ เข้าไปรู้เหมือนมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องแบบมานั่งอ่านชื่อ นิดนึง โอเค ล่องลอยแต่เดี๋ยวนี้ยังไม่มีแต้มสักนิดเลยนะขอเก็บแต้มก่อนจะไปดัง อุ้ยสามนาทีเหรอแค่สามนาทีแต่อันจริงๆอ่ะ เกมนี้เป็นเกมที่แบบ ก็เร็วนะเพราะว่า เวลามันจำกัด <laughs> แมตช์ละสิบนาทีอย่างเงี้ย ก็จะต่อย อ่ะอ่ะคุณพี่ คุณพี่ คุณพี่คิดว่าคุณพี่มีสี่แขนแล้วคุณพี่จะมาต่อกรกับดิฉันเหรอคะ เออ เลจิสตีล ไม่ได้ฉันจะต้องยืนอยู่ข้างนอก มันตีแรงมันมันบึ้มแรงอะเลจิสตีล เลิศ มาได้โล่แล้ว พร้อมต่อก่อน มาเลยฉันมีหกฉันก็จะดังโชว์จ้ะ อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขามาแล้วโอ๊ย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 นี่ครับเออไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตายแล้วตายแล้วนี่ค่ะคนสวยเขาคิวได้เนาะ หลอด เอออุ้ยเหลือแค่หก ยัวมากเอาแต่ข้างบนแตกไปแล้วคืออะไรอะ เออไม่เป็นไรยังไงเราก็ยังนำอยู่ชด ไปค่ะไปหามาอีกสี่ สองนี้ อุ้ยอุ้ยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ อ่าได้มาแล้วสาม ฉันว่าเขาไม่สนใจฉันหรอก โกต้องเป็นของฉันนี่แน่โอ้ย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 หนีก่อนใบไปหนึ่งสองสามไม่โดนอื้อเกือบตายนะมึงอะ เดี๋ยว ฉันว่ามันมีใช่ไหม ไม่มีคนอยู่โอเคดีเซฟ อ้าวมาแล้วจะยิงต่อผู้ลายเกียมเปิดโอ้ยทำไมโดนยิง <laughs> ทำไมใช้ skill ใส่ตัวเองงงเออ skill ว่าวอีกสวย เอาเอาเอาอุ้ย อุ้ยอุ้ยเออไปก่อนจะมาตามอะไรเนี่ยอย่ามายุ่งกับฉันค่ะ เพราะฉันยุ่งกับเธอฉันจะยุ่งกับเธอแต่เธออยู่โอ้ยอุ้ยอุ้ย skill ว่าวอีกแล้ว โอ้โห นะ มันเป็นไรปล่อยจอยเดี๋ยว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 คาบิคอนฉันรู้นะเธอติดหินนะฉันเห็นนะ โอ้ ยัวบดบด อุ้ยเขากำลังต่อสู้ ulti เลย ลดหนึ่งตายหนึ่ง ลด เค โอ สองอืม นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ ไปไกลๆค่ะเพราะพี่ตาไปอยู่ข้างกูจ้าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบเกือบ อี เสียวเสียวเสียวมากเสียวมากเสียวมากแต่ฉันยังไม่สู้โอ้โห เนี่ยเนาะ มันไม่เคยทิ้งลายหรอก fighter สาว อืมฉันว่า ฉันว่าน่าจะไม่ต้องไอ้นี่แล้วแหละเพราะว่าเนี่ยมันนับถอยหลังแล้วฉันเกิดปุ๊บเกมก็จบพอดี ยังไงก็ ชนะอยู่แล้วปะสวยๆ mage สาว fighter สาวหนึ่ง เออจบเกม ยังไง ยังไง เออเลิศ สามร้อยต่อสองร้อยเยอะๆอุ้ยฉันดังเวอร์นะคิวก็เวอร์มาก อืมเยอะๆจ้า mage สาว fighter สาวเยอะๆจ้า เออเนาะก็แบบกด กดไลค์ให้ฝั่งตรงข้ามหน่อย
อ่ะก็จบไปกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้า ใครดูแล้วชอบใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Jubchay Channel ด้วยนะ ไปกันละบาย